วันนี้นะคะเป็นคาบที่ 4 ชั่วโมงที่ 4 ของวันศุกร์นะคะ เราก็กินข้าวมาอิ่มๆแล้ว เรามาเตรียมความพร้อมในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนั่งหลังตรงค่ะ ปรบมือ1ครั้ง ปรบมือ2ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม จะมาต่อในคาบที่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องประโยคการสื่อสาร ประโยคในการสื่อสาร เมื่อมีคนพูดก็ต้องมีผู้อะไรคะ มีผู้ฟัง แต่ประโยคในการสื่อสารมีทั้งหมด 6 ชนิด ใน 6 ชนิดนี้นักเรียนก็ต้องใช้ตามจุดประสงค์และถูกกาลเทศะนักเรียนทราบไหมคะว่า ประโยคในการสื่อสารมีประโยคอะไรบ้าง ประโยคที่ 1คือประโยคอะไรคะ
ประโยคบอกเล่า
ประโยคที่ 1เป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่บอกให้ผู้อื่นรับทราบรับรู้ว่าเราต้องการจะบอกอะไร ประโยคที่ 2ค่ะ
ประโยคปฏิเสธ
ประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธมักจะมีคำว่า ไม่ ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ อย่างเช่น วันนี้ฝนไม่ได้ตก ประโยคที่ 3เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคคำถาม
ประโยคคำถาม เมื่อมีประโยคคำถามก็ต้องการคำตอบใช่ไหมคะ ประโยคคำถามมักจะมีคำอะไรอยู่ด้วยคะที่เป็นประโยคคำถาม
ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไร ทำไม ไหน
นี่ก็คือเป็นประโยค คำถามใช่ไหมคะประโยคต่อไปเด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นประโยคอะไร
ประโยคขอร้อง
ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องมักจะมีคำว่า
โปรดกรุณาโปรดช่วย
อย่างเช่น กรุณาหยิบรองเท้าให้คุณครูหน่อย นั้นเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยค
เป็นประโยคขอร้อง และประโยคต่อไปล่ะคะ เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคแสดงความต้องการ
ประโยคแสดงความต้องการ จะมีคำว่า อยาก อยากได้แล้วก็ประสงค์ใช่ไหมคะ อย่างเช่น หนูอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ คุณครูอยากกินผลไม้นั่นคือเป็นประโยคอะไรคะแสดงความต้องการ ประโยคสุดท้ายน่าจะเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคคำสั่ง
ประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งเนี่ยเรามักจะพบเจอที่ไหนบ่อยที่สุดคะ
ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่ไหนอีกคะ
สวนสัตว์
สวนสาธารณะที่ไหนอีกคะ
ในห้าง
ห้างสรรพสินค้าประโยคคำสั่งมักจะมีคำว่า อย่า จงห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะเดี๋ยวคุณครูจะมายกตัวอย่างประโยคนะคะอย่างเช่นหัวหน้าห้องออกมานอกห้องเดี๋ยวนี้ เป็นประโยคอะไรคะ
คำสั่ง
เป็นประโยคคำสั่งแต่ถ้าคุณครูบอกว่าหัวหน้าห้องช่วยออกมาข้างนอกหน่อยค่ะเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคขอร้อง
เป็นประโยคขอร้องทุกคนเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะมีเกม สนุกสนุกมาฝากให้นักเรียนเป็นเกมองุ่นพาสุขกติกาของเกมนี้นะคะ คุณครูจะระหว่างนี้คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนท่องบทอาขยาน นะคะแล้ว หยุดที่ใครนักเรียนก็หยิบฉลากนี้ขึ้นมาโดยที่อ่านฉลากนี้แล้วก็บอกเพื่อนๆหรือทุกคนช่วยกันตอบก็ได้ว่าเป็นประโยคอะไรเข้าใจไหมคะเดี๋ยวคุณครูขออาสาสมัคร1คนเพื่อที่จะมาให้เพื่อนท่องบทอาขยานแล้วก็บอกว่าหยุด นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะทุกคน
เข้าใจแล้ว
ขออาสาสมัครเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะออกมาเลยค่ะ นี่เป็นอาสาสมัครของเรานะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งอยู่ที่ แล้วคน ถ้าใจทำเป็นได้แต่มีทั้งคน ย่อมเสียที่ที่ตนได้เกิดมา
หยุดครับ หยุดค่ะ ยืนขึ้นเลยค่ะ ดูว่าเป็นประโยคอะไรนะคะ
อย่าส่งเสียงดัง
อย่าส่งเสียงดังเป็นประโยคอะไรคะเด็กๆ
ประโยคคำสั่ง
ประโยคคำสั่งเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
อยู่ ที่แวววน ถ้าใจจำเป็นได้แต่เพียงตน ยอมเสียที่ที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีภพควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูก
หยุดแล้วค่ะเอายืนเลยขึ้นเลยค่ะ
ตอนปิดเทอมฉันไปเที่ยวทะเล
ตอนปิดเทอมฉันไปเที่ยวทะเลเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคบอกเล่าค่ะ
เป็นประโยคบอกเล่าเอาเชิญคนต่อไปเลยค่ะ
เป็นทุกเวลา เป็นเวลาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเรา ใจมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง
โรงเรียนวันนี้บ้าง
ใครไม่มาโรงเรียนวันนี้บ้างเป็นประโยคอะไรคะ
เป็นประโยคคำถาม
เป็นประโยคคำถามเพราะมีคำอะไรอยู่คะ
ใคร
เพราะมีประโยคคำว่าใครเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ในประโยคก็เห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นประโยคคำถามต่อไปเลยค่ะ
เพราะ ทำผิดพูดผิดจิตกวิ่ง แต่ในสิ่งนำตัวหัวไป คิดดูเถิดถ้าไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย
หยุดครับ หยุด เอาเลยค่ะคำว่าอะไรคะ เอาพูดดังๆให้เพื่อนได้ยินเลยค่ะ
เธอรักฉันไหม
เธอรักฉันไหม เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคคำถาม
ใช่ไหมคะประโยคคำถามไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมีคำว่าอะไรอยู่คะ เอาปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ เอาต่อเลยค่ะ
ใจสูงเสียได้ก็กลัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชื่อเลย
อย่าจบแล้วค่ะจบที่พระคุณนันเอาพระคุณนันยืนเลยค่ะ คำว่าอะไรคะอ่านดังๆเลย ค่ะ
ทำไมเธอไม่รักฉันล่ะ
ทำไมเธอไม่รักฉันล่ะ น่าจะเป็นคำประโยคอะไรคะ
ประโยคคำถาม
เป็นประโยคคำถามเพราะมีคำว่าอะไรอยู่คะ เพราะมีคำว่าอยู่ทำไมอยู่ในประโยคใช่ไหมคะ
ครับ
องุ่นพาสุขได้จบลงไปแล้วนักเรียนมีความสนุกในการเล่นเกมไหมคะ
มีค่ะ
แถมยังได้ความสนุกแถมยังได้รับความรู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปสักนิดนึงพร้อมกับมีใบงานเสริมในท้ายคาบนะคะ ประโยคในการสื่อสารทั้งหมดมี6ชนิดแต่ละประโยคเนี่ยนักเรียนก็ต้องพูดสื่อความหมายให้ตรงกับผู้พูดใช่ไหมคะเมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟังที่ดีเพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดต้องอะไรคะ ต้องอะไรคะ
ต้องเป็นผู้ฟังที่
ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี แต่ละประโยคก็นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และสามารถนำมาพูดหรือนำมาเขียนหรือนำไปใช้ในชีวิต ประจำวันและในวิชาต่างๆได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีใบงาน ประโยคการสื่อสารโดยมีทั้ง6ชนิดและคุณครูจะมีประโยคอยู่ในใบงาน25ข้อให้นักเรียนเขียนประโยคลงไปในกระดาษเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าห้องว่าเราเขียนอะไรกันไปบ้างแล้วก็เฉลยพร้อมกันนะคะ ระหว่างนี้ระหว่างที่รอให้นักเรียนท่องบทอาขยานชั้นประถมศึกษาปีที่5เผื่อเป็นการรอคอย เอาท่องเลยค่ะ
เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าไม่พึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตนจนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ สิกิจพาณิชยการอันมีเกียรติ อย่ายั้งเหยียดการหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผลักดัน เอาดวงใจเป็นทุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน คนจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับในขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำบอกนำไป แสงทองไฟพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย
พอค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอเสริมนิดนึงที่คุณครูให้ท่องบทอาขยาน เพราะ เดี๋ยวนอกเหนือจาก 25 ข้อ ให้นักเรียนเขียนข้างหลังในที่ท่องบทอาขยานว่า สิ่งที่นักเรียนท่องในบท อาจจะมีแต่ละประโยคการสื่อสาร 6 ชนิดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นประโยคบอกเล่า หรือประโยคปฏิเสธ หรือประโยคต่างๆ ให้นักเรียนเขียนเสริมเติมแต่งลงไปในข้อ 26 ถึงข้อต่อๆไปนะคะ เมื่อกี้ที่เราท่อง องุ่นพาสุขก็เหมือนกัน เอามาเขียนเป็นประโยคแต่ละประโยคได้เลย ยกประโยคมานะคะ ยกมาทั้งประโยคได้เลยค่ะตอนนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดประโยคเพื่อการสื่อสารทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วคุณครูจะให้นักเรียนออกมาขอตัวแทนอาสาสมัคร สัก2 คนนะคะ ออกมาเสนอหน้าห้อง แล้วเฉลยพร้อมกันในห้องเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนั่งหลังตรงค่ะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วปรบมือพร้อมกัน2 ครั้ง ทำได้เลยค่ะ ใครทำเสร็จแล้วบ้างคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออาสาสมัครอีกรอบนะคะ ให้นักเรียน2 คนออกมาเฉลยหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆนะคะ เอาออกมาเลยค่ะ ขอตัวแทนผู้หญิงก็ได้ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มาเลยค่ะ ข้อที่1อ่านพร้อมกันเลยค่ะ
แม่ ไปตลาดเมื่อวานนี้
แม่ไปตลาดเมื่อวานนี้ เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคบอกเล่า
เป็นประโยคบอกเล่าถูกไหมคะเพื่อนๆข้อที่2ค่ะ
ถูกค่ะ ฉันไม่ไปเที่ยวกับเธอหรอก
เป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคปฏิเสธค่ะ
เป็นประโยคปฏิเสธถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ข้อที่3ค่ะ
คุณพ่ออยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ
ประ โยคอะไรคะ
ประโยคปฏิเสธค่ะ
ถูกไหมคะเพื่อน
ถูกค่ะ
ๆประโยคต่อไปเลยค่ะ
ใครจะไปกินข้าวกับฉันบ้าง
เป็นอะไรเป็นประโยคอะไรคะ
ประโยคคำถามค่ะ
เป็นประโยคคำถามประโยคสุดท้ายค่ะ เป็นประโยคอะไรคะ
น้องยังไม่ได้อาบน้ำ
เฉลยว่าอะไรคะ
ประโยคบอกเล่าค่ะ
เป็นประโยคบอกเล่า เท่านี้นะคะ เอาให้เพื่อนกลับไปนั่งที่ของตัวเองเลยค่ะ วันนี้ก็จบคาบในเรื่องประโยคการสื่อสารนะคะ มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ มีทั้งหมด 6 ชนิด เดี๋ยวนักเรียนกลับไปทบทวนเรื่องประโยคการสื่อสาร แล้วมาพบเจอกับครูในวิชาภาษาไทยในคาบหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ นักเรียนบอก